เอาละครับ คนที่สองฮะ สมาธินักกีฬา โอ้โห ดาวยิงสูงสุด ฮีมานิโก มาดูครับ คนที่สองของทางเด็กล่าฟัน
อันนี้ประตู เซฟ ประตูเซฟ
เซฟต้องสอนเด็กออกมา
โยนให้ สมาธินักกีฬาครับ
เซฟวัน สวย
นี่แหละครับ ผู้รักษาประตูครับ เซฟด้วยสายตา เซฟด้วยสายตาครับ เมื่อสักครู่นี้
ตึง ประตูตึง
มาดูครับ คนที่สามครับ ของทางเดอะแบกพีบี สมาธินักกีฬา
พอแล้วลูก มือกูเลย ของมือกู
โอ้ย ตาข่าย โอ้ย ในมาตาข่าย มาดูครับ นี่ครับ โอ้ เจ้ามีของครับตัวนี้ เด็กล่าฝันครับ คนที่สามครับ สมาธินักกีฬา
เป่าเซฟ เป่า
โอ้โห เอาละครับ สันเดช สันเดชครับ เอาละครับ สกอร์ยังอยู่ 5 ประตูต่อ 5 ครับ สกอร์รวม สมาธินักกีฬา
ใส่ขวาโค้งๆ เป่าเซฟเป่า
สี่แล้วนี่ เอาละครับคนที่สี่ของเด็กล่าฝันครับสมาธินักกีฬา โอ้โหเอาคนที่ห้า
ไปสู้ไป อีเป่าเซฟหน่อยเป่า เซฟหน่อยเซฟหน่อย
โอ้โหนี่ดีใจกลับไปทางแอฟริกาใต้เลยครับเมื่อสักครู่นี้ ของแท้ ของกล้าฝันฮะ
เป่าเซฟเป่า
ว้าโอ้โห มาดูครับคนที่หกครับ สัวบอลไปยิงกันสองคนไป <laughs> ยิงให้ครบยิงให้ครบ ให้เพื่อนจะยิงน้ำเด้อต่อไปคนที่หกนะครับ โอ้โหนี่ เบาหวานวิ่งลงมาด้วยความตั้งใจฮะ นี่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งครับวัยรุ่นขาดสารกับเบาหวานยูไนเต็ด มาดูครับคนที่หกของทางเด็กล่าฝัน โอ้โหง่าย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 ดึงหน้าใส่โค้ดก่อนดึงหน้าใส่โค้ดก่อนดึงหนาแม่ยิงเขาเนี่ยดึงหนาแม่ ไม่ได้ดึงมันตึงเองจ้ะ
มันสู่บ้าน
มาดูคนที่เจ็ดฮะ ส่งลูกผู้ซอยฮะ ของแท้ปะ มาที่นักกีฬาครับ โอ้ย เอาละครับคนที่เจ็ดของเด็กล่าฝันครับใครดีครับเริ่มมองหน้าคนแล้ว เข้าเพื่อชนะ เข้าเพื่อชนะครับ
ไม่เข้า
สมาธินักกีฬาครับ
จบแล้วครับ
สัมผัสด้วยนักกีฬาครับนักกีฬาครับกลางสนามก่อนนักกีฬากลางสนามก่อนลูกพ่อ
จุดโทษครับผมชนะจุดโทษ 7 ประตูต่อ
นะครับแพ
6ครับผ้ม
ชนะมันเป็นแค่เกม อันนี้เป็นการเป็นแค่แมตช์ เขาเรียกว่าให้น้องๆได้เตรียมพร้อมที่สู้ศึกบัวใหญ่เกมนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่8ถึง17นะฮะ ให้น้องๆได้เตรียมพร้อมไว้นะครับชิงถ้วยพระราชทาน